สวัสดีจ้า มื้อนี้ข้อยอยากกินทะเลดองก็เลยสิไปหาสอนกุ้งอยู่ในห้วย แถวบ้านข่อยน่ะบ่มีทะเลก็เลยได้มาจับอยู่นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ห้วยนี่ปลาแซลมอนหลายหลายแต่ข่อยบ่เอาดอกข่อยสิเอาแต่กุ้งเด้อมื้อนี้ พอเฮาได้กุ้งมาแล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดแกะเปลือกแล้วนำไปแช่ด้วยน้ำโซดา จากนั้นเฮาก็หั่นพริกสดกับกระเทียมใส่ลงไป ตามด้วยน้ำดองอาหารทะเลมันดี นั่นข่อยว่าแล้ว แค่ขวดนี้ขวดเดียวก็แซ่บแล้วเด้อบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็นำไปดองทิ้งไว้ในตู้เย็นสี่ปี โอ้บ่แม่นสี่ชั่วโมงก็กินได้เลยเด้อจ้า ในระหว่างรอข่อยก็สิมาเล่นหมากเก็บท่า เล่นไปเล่นมาก็ครบสี่ชั่วโมงพอดี ถึงเวลาที่รอคอยข่อยก็สิเอาออกมากินเลยเด้อบาดนี้โรยงาลงไปจักหน่อยแล้วเอาข้าวมาห่อกับสาหร่าย เอากุ้งดองไปจิ้มกับซีฟู้ดแบบฉ่ำๆ อืม มันแซ่บแบบกุ้งดองสไตล์เกาหลีอีหลีเด้อพี่น้อง